ต่อให้มีแฟนมากี่คนกี่คนอะพอถึงวันวาเลนไทน์อะมันจะต้องเลิก
ใครเคยมีความสัมพันธ์แบบน้องคนนี้บ้างครับ เรื่องมันมีอยู่ว่าวันนี้พี่ก็ไปทำคลิปตามปกติ แต่พี่ไปเจอน้องอยู่คนนึงเขาบอกพี่ว่าตอนนี้เขากำลังเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน น้องคนนี้ชื่อน้องใจดี แต่โลกใบนี้มักจะไม่ใจดีกับคนที่ใจดีเสมอ น้องเขาบอกว่าความสัมพันธ์ที่น้องเขาเจอมา พอถึงวันวาเลนไทน์มันมักจะเป็นวันที่แย่สำหรับน้องเขาเสมอ วันนี้พวกพี่เลยอาสาจะไปทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีของน้องเขาเอง น้องเขาพูดตลอดทางเลยว่าอยากกินชาบูมานานแล้ว แล้วก็ยังบอกอีกว่าอยากพาคุณพ่อมานั่งกินข้างๆด้วย พี่เห็นความน่ารักของน้องเขาพี่เลยอาสาจะไปนั่งฝั่งคนเข้าเอง เพื่อที่พี่จะได้บริการน้องเขาแต่พี่ว่าพี่เขาต้องคิดอะไรในใจอยู่แน่นอนพี่ก็แค่อยากให้น้องเขารู้สึกเหมือนว่ามีพ่อมานั่งกินด้วยข้างๆ พอกินเสร็จหน้าน้องเขาก็เริ่มยิ้มแล้วครับทุกคนพี่บาสกับพี่บีมก็เลยพาน้องใจดีมาเลือกเสื้อผ้าต่อ แต่น้องใจดีเขาไม่กล้าเลือกเสื้อผ้าแพงครับทุกคน พี่เลยอาสาจะเป็นคนเลือกเสื้อผ้าให้น้องเขาเอง แต่ว่าพี่ฝ้ายบอกว่าพี่บีมเลือกเหมือนชุดคนแก่ ฝ้ายมันเลยบอกว่าเดี๋ยวหนูเลือกให้น้องเขาเอง สุดท้ายพี่ขอให้วันวาเลนไทน์ปีนี้ของทุกคนที่ดูคลิปนี้ ขอให้น้องๆทุกคนเจอคนที่น่ารักกับน้องมากๆนะครับ Happy Valentine's Day ครับทุกคน
ไม่คือ
แล้ววาเลนไทน์นี้ความรักของแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้าง มาเล่าให้กันฟังได้นะ